มาค่ะทุกคนมากินข้าวกับลูกชิ้นทอด ข้าวนึ่งสุกใหม่ๆร้อนมากดูควันดิ แต่ลูกชิ้นไม่ร้อนนะคะ ร้อนนี่คือข้าว ปากพองอ่ะ อืม ลูกชิ้นปลา ร้อนมากทุกคน อืม อุ้ย อืม ไส้กรอก อืม อืมหอม อืมลูกชิ้นหมู ร้อนมาก อืม อืม เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน พริกหลายเม็ด มีใครเคยกินข้าวกับลูกชิ้นบ้าง ใหม่นะคะเคยกินทุกอย่างกับข้าวแล้ว กินมาม่ากับข้าวกินมาม่ากับลูกชิ้นกินมาม่ากับผลไม้อะไรเงี้ย สมัยก่อนมีอะไรก็คือกินอันนั้นนะคะให้แบบให้หายหิว ของกินเล่นเนี่ยจะไม่มีหรอก ทุกอย่างก็เป็นกับข้าว ให้อยู่ท้องอะไรเงี้ย หยุดยาว ตอนเป็นเด็ก ก็อยากโต พอโตแล้วอยากกลับไปเป็นเด็ก <laughs> ทุกวัยของชีวิตอ่ะมันก็เหนื่อยคนละอย่างเนาะ เป็นเด็กก็ โดนห้ามโดนห้ามนี่อยากจะโตเร็วๆจะได้ทำเองพอโตแล้วต้องรับผิดชอบอะไรหลายอย่างก็อยากกลับเป็นเด็ก <laughs> อืม นะสองชิ้น อืม อืม เอาสองชิ้นพร้อมกันเลย ไปแล้วค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์กดหัวใจ เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ บ๊ายบาย